สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการ วี พี นะครับกับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมนะฮะทั้งสาระและก็บันเทิงที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เราเชื่อนะว่าหลายท่านคงพอจะทราบเรื่องของควันบุหรี่อยู่แล้วนะครับว่านั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อาจก่อให้เกิดโรคร้ายอย่างเช่นมะเร็งเป็นต้นนะครับ ข้อมูลจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เนี่ยพบว่าสถิติล่าสุดนะฮะปีที่แล้วเนี่ยมีคนไทยเสียชีวิตจากบุหรี่มากถึง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบ รายด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วก็มีคนเป็นจำนวนมากนะคะ ต้องทนทุกข์ทรมานจากการเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ หลอดเลือด โรคหืด แล้วก็โรคมะเร็ง เสียชีวิตทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยสูบบุหรี่แม้แต่มวนเดียวนะคะ แต่ได้รับควันพิษจากคนรอบข้าง หรือที่เรียกว่าควันบุหรี่มือสองนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าตระหนกคือทั้งโลกนะคะ มีผู้เสียชีวิตจากควันบุหรี่มือสองมากถึง หกแสนสามพัน รายนะแล้วมีอีกจำนวนมากที่แม้ไม่เสียชีวิต แต่ก็ได้รับผลกระทบรุนแรงแล้วก็ทนทุกข์ทรมานจนถึงทุกวันนี้ ดังเช่นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของโรคมะเร็งมือสองรายนี้ค่ะ
เป็น อดีตนายกเทศมนตรี อนาคตที่วางวางไว้มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ การสูบบุหรี่ เป็นอันตราย ตอนแรกกลัวมากว่าเราจะเป็นใบ้พูดไม่ได้ ลอยลอยร้องไห้จนน้ำตาไม่มีนะ ผมเป็นมะเร็งของเสียง เนื่องจากควันบุหรี่ ทั้งทั้งที่ไม่ได้สูบบุหรี่
หลายคนนะฮะอาจจะเคยเห็นสปอตโฆษณานี้มาแล้วนะครับแต่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าชายสูงอายุท่านนี้เนี่ยไม่เคยกินเหล้า ไม่เคยสูบบุหรี่ แถมยังเป็นนักกีฬาที่รักษาสุขภาพมาทั้งชีวิตนะครับแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาต้องกลับมาพบว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียงเนื่องจากควันบุหรี่ที่เขาไม่ได้สูบครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าชีวิตของท่านนี้ก็เลยเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกับท่านเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับคุณสุเทพเกรียงเมงโคตรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญทั้งสองท่านเลยครับ
เชิญค่ะ
ต้องบอกว่าคืนนี้นอกจากคุณสุเทพแล้วเนี่ยวันนี้มีลูกชายคุณอภิชัยนะมาช่วยถ่ายทอดเรื่องราวในในคืนนี้ด้วยนะครับ ขอเริ่มที่คุณสุเทพแล้วกันนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าปีครบร้อย
เดี๋ยวยี่อีกยี่สิบห้าปีครบร้อย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะโอ้ครับผมตอนนี้คุณสุเทพยังทำยังทำงานอยู่ไหมครับ
บวกเลขเก่ง
ทำงานส่วนตัวอยู่
อะไรครับงานส่วนตัวคือ
เป็น งานอิสระ
เห็นว่าช่วยเป็นวิทยากรให้กับหลายๆโรงพยาบาลด้วย
ใน ทางด้านการกุศลก็เป็นวิทยากร พิเศษ
พิเศษ
ให้โรงพยาบาล รามาธิ
ผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ของโรงพยาบาลศิริราช
ครับผม
นอกจากนั้น
ค่ะ
ก็ยังไปช่วยงานที่ โรงพยาบาลรามา
อ๋อมีรามาด้วยค่ะต้องบอกว่ามะเร็งกล่องเสียงเนี่ยคุณสุเทพไม่ได้สูบบุหรี่เลยแต่ยังเป็นมะเร็งกล่องเสียง
อืม หลาย ถูกครับ
แล้วตอนนี้ก็คือว่า พูดจะลำบากเพราะว่าตัดออกไปไหม
ตัดออก
ถูกต้องตัดออกไปประมาณแต่ครึ่งกิโลได้ครับ
ครับผม
ของเสียงตั้งกองยกออกไป
ยกทั้งกล่องไปเลย้
โอ
ครับ
นะฮะ
งั้นขออนุญาตนิดนึงครับว่าว่ารูที่ลำคอเนี่ยเกิดจากการผ่าตัดใช่ไหมครับ
หลังจากที่เป็นมะเร็งของเสียง ถ้าเราออกออกไปแล้ว เราก็จะต้องเปลี่ยนระบบหายใจ
อืม
อืม
มาที่ ตรงลำคอ ขอโทษ
อ๋อหายใจตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอ
ต้อง
ไม่ได้ครับ
มาเจาะที่นี่เลย
อ๋อขอขอโทษนะครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือหายใจทางช่องนี้อยู่
ก็แสดงว่าทั้งการพูดนะคะการหายใจของคุณสุเทพทุกวันนี้ก็ไม่เหมือนคนทั่วไป
อืม
แล้วยังได้กลิ่นไหมคะในเมื่อจมูกไม่ได้ใช้จมูกหายใจ
ผ่าตัดไปตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ได้กลิ่นเลย
อืม
แต่เนื่องจากว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะ ก็จะสามารถที่จะใช้จมูก และ เพดานปาก ให้มัน สามารถรับกลิ่นได้ แต่ต้องระยะไกลหน่อย
ระยะใกล้
อืม
ถ้าระยะไกล
ก็จะไม่ได้ ค่ะ
ขอถามลูกชายบ้างดีกว่าคุณอภิชัยครับเวลาคุณพ่อพูดคุณพ่อเหนื่อยไหม
เอ่อช่วงแรกที่ฝึกพูดใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีอาการเหนื่อยเหนื่อยบ้าง
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้หลังๆพอพอเริ่มเข้าที่อะครับแล้วก็จับมันจะมีเคล็ดลับนิดหน่อยซึ่งพอจับเคล็ดลับได้แล้วเนี่ยเอ่อก็จะไม่ค่อยเหนื่อย
แสดงว่า อย่างนี้นี่แสดงว่าคุณสุเทพได้ป่วยเป็นมะเร็งมานานแล้วใช่ไหมคะ
ผมผ่าตัดเมื่อปีสามเก้า
ครับ
แล้ว รู้ตัว ว่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ในเมื่อ วันหนึ่ง เราเริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะวันนั้น
ครับ
ทำไม เริ่ม ระบบที่คอ
อือฮึ
แล้วก็ทำไม เวลาจะกิน แสนลำบาก
อืม
ม
เพราะฉะนั้น เราจะรู้ว่า คงจะลำคอเราไม่ไหว
อืม
ไม่ได้คิดถึงเรื่องของเสียงว่าเป็นอะไร
อ่าค่ะ
อืมอืม
ครับคือ อาการเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเหมือนเหมือนเราเป็นหวัดเจ็บคอ
อากาศเปลี่ยนแปลงว่ากันไป
อะไรอย่างนั้นก็ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องของมะเร็งเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่อาการจะเริ่มเอ่อเจ็บคอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่ออาการร่วมก็คือว่าเสียงระยะหลังๆก่อนที่จะไปตรวจเนี่ยเอ่อเสียงก็จะหายหายไป
อ๋อค่ะ กินข้าวก็กลืนไม่ลง
ก็ ครับครับ
ครับ
กลืนไม่ค่อยลงนะ
พอไปหาหมอคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
หมอบอกว่านี่แหละอาการเริ่มแรกของมะเร็งกล่องเสียง นะครับชี้ชัด
เพราะปกติแล้วคุณสุเทพไม่สูบบุหรี่
อืม
ครับ
ครับ
คนในบ้านมีใครสูบไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ก็ไม่มีอีก
อ่า
แล้ว มาเป็นมะเร็งกล่องเสียงเพราะควันบุหรี่ได้ยังไงคะ
ช่วงนี้ผม มาทำหน้าที่ของเทศมนตรี
เป็นเทศมนตรี
กลับลงที่ตำบลบัวใหญ่ นะครับจังหวัดนครราชสีมานะ
ค่ะ
เป็นช่วงที่ โอกาส ต้องทำงานหนัก โดยการลงพื้นที่ เพราะฉะนั้นที่เราเข้าไป จะ อยู่ในวงเขา ชาวบ้านทั่วไปหลายคนสูบบุหรี่
อ่า
โดยเฉพาะอาจจะเป็นสูบบุหรี่มวนตัวตัว
อืม
อ๋อมวนมวน
ไม่ต้อง
ครับผมโร
ใบยาใบจากอะไรอย่างนั้นนะ
มวนยาเส้นเขาเรียกมวน
เป็นไง
ยาเส้น
ยายาเส้นค่ะ
ยาเส้นครับ
แต่ที่ผมประจักษ์ชัดที่สุดก็คือ ช่วงที่ว่า เขาไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงผมคนเดียว นั่งเล่นนกกระจอก
ไข่นกกระจอก
อ๋อมีไพ่นกกระจอกอ่ะ
สามคน และใจผมคนเดียว
อืม
ผมไม่ได้สูบบุหรี่
อืม
แต่ว่าต้องรับควันบุหรี่
อืม
เต็มๆนี่แหละ
อืม
เป็น ต้นเหตุของผมที่ต้องเป็นมะเร็งของช่วงแบบนี้ เป็นมาประมาณ ปีเศษ ตอนนี้ผมไม่คิด เนื่องจากว่า ผมไม่มี เรียกว่าไม่มีภูมิ
อืม
ต้านทาน
อืม
ควันบุหรี่
อาจจะเป็นไปได้ในแง่นั้นอาจจะเป็นไปได้
อืม แล้วจริงๆเป็นคนแข็งแรงไหมครับก่อนหน้านั้นนะ
ตลอดเลยครับผมชอบเล่นกีฬา
เป็นนักกีฬาด้วย
ออกกำลังกายด้วย
มันจะเกิด จนเป็น รองแชมป์ภาคอีสาน
บาสเกตบอล
โอ
ปัจจุบัน้
เป็นรองแชมป์ภาคอีสาน
เป็นรองแชมป์
ครับ
นี่ต้องฟิตมากเลยครับเนี่ย
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอายุเยอะหน่อยก็ไปเล่นแบดมินตัน
โอ้โห
อ๋อเล่นแบดอีก
เล่นเทนนิส
โอ้โห
ครับ
พอคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งรู้สึกยังไง
พอไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นมะเร็งของเสีย ถ้าไม่ผ่าตัดออก ไม่เกินหกเดือนตัวมะเร็งเต็มคอ คุณหายใจไม่ได้แล้ว
อืม
มันจะไปเบียดไปบัง
ครับคุณจะมีชีวิตไหม ต้องผ่าตัด ผมเลยตามหมอ ผ่าตัดแล้วผมจะเป็นยังไง หมอว่าบอกง่ายๆว่า ผ่าตัดคุณก็ พูดไม่ได้ หมดเลยเนี่ย หมดอะไรไปในชีวิต หัวใจมันตกไปอยู่ตาตุ่มเลย
เออใช่ค่ะ
หมดความหมาย
ถามลูกบ้างคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง รู้อาการใหม่ๆอืม
เออไม่พูดเลยครับ แล้วก็ซึมเศร้าตลอดเวลาแล้วก็ คนเดียวที่คุยกับคุณพ่อได้เนี่ยคือคุณแม่
อืม
คือขนาดเวลาลูกเข้าไปเนี่ยคุณพ่อยังไม่อยากพูดถึงเพราะจริงๆคุณพ่อจะเป็นเหมือนกับ ไอดอลของคนทั้งบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ พอลูกเข้าไปปุ๊บคุณพ่อก็ไม่อยากที่จะถ่ายทอดให้เราแบบ เศร้าไปด้วยเนี่ยคือเขาต้องเข้มแข็งอะ ในในในชีวิตเขาทั้งชีวิตทั้งครอบครัวเนี่ยคือ คือเขาต้องเข้มแข็งที่สุดอะ
เป็นหัวหน้าครอบครัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเดียวที่คุยกับเขาได้ในช่วงนั้นก็คือคุณแม่จนแม้กระทั่งวินาทีที่ตัดสินใจที่จะผ่าตัดเนี่ยเออ ก็ยัง ก็ยังคุยกันสองคนจนตัดสินใจแล้วถึงมาบอกลูกๆคือตอนนั้นเราก็คุยกันในครอบครัวแล้วเราก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ย คือถ้าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อกับแม่เนี่ยคุยกันแล้วตัดสินใจเนี่ย เราจะอยู่ข้างเขาทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเออครอบครัวมันต้อง เราเรา support เขาทั้งหมดนะฮะ
อืมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและ
เออ ขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวก็คือว่าเอ่อวันแรกที่ เขาผ่าตัดเนี่ย พอเข็นออกจากห้องผ่าตัดมาปั๊บเนี่ย ผมไม่รู้ว่า อนาคตจะเป็นยังไง ผมรู้แค่ว่าแวบแรกที่เขาลืมตาขึ้นมาเนี่ยอยากให้เขาเห็นผมอยู่ตรงนั้น
อืม นี่
อืม
นี่สัมผัสได้ว่านี่ผ่านมาเป็นสิบปียังตอนพูดยังสะเทือนใจอยู่เลยนะ
สิบกว่าปี ค่ะ
ใช่ครับ
อืมคุณสุเทพครับแล้วพอผ่าตัดเสร็จเนี่ยมะเร็งเราหายเลยไหม
การรักษาหายขาดมันก็อยู่ที่ว่า เราจะต้องประเมินสถานะของเราเองด้วย เราต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของเรา
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่พูด ดังๆเราก็พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะ
อะไรสื่อสารอะไรก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้ต้องที่ใจ
ค่ะแสดงว่าหลังจากผ่าตัดกลับมาในการสื่อสารกับลูกๆนี่ใช้วิธีอะไรคะ
ช่วงแรกใช้เขียนครับ
เขียนเอาว่า
ครับคุณพ่อก็จะมีสมุดโน้ตเล็กๆแล้วก็ไว้เขียนสื่อสารว่าอยากได้อะไรแต่ว่า ในภาวะอารมณ์เองเนี่ยก็ก็คือยังซึมเศร้าอยู่ แล้วก็จะมีโกรธโกรธเคืองบางครั้งเพราะว่าเหมือนกับว่าอยากจะบอกอ่ะเคยบอกกับลูกๆเคยพูดกับลูก
พูดได้เลยพูดได้เลยแต่พูดไม่ได้
ๆใช่ถูกต้องครับ
อืม
เรียกว่าจะพูดพอพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่าจริงๆรู้สึกว่าสิ้นหวัง
แน่นอน หมดอะไรใจ
อะไรตายอยาก
ครับ
แล้วสิ้นหวังอยู่นานแค่ไหนจนกลับมามีความหวังอีกครั้งว่าฉันจะต้องพูดให้ได้